สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุคนครับ ผู้ดีภาพว่าขุดดินใส่กระสอบครับพี่น้อง แต่ว่าผมเจอ ผู้อหย่างบูฮูเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ เป็นลูกกลมๆครับพี่น้อง หยิบปลูกบักพริกเนาะครับ ตัวอีหยังบูฮูครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้จะเป็นจักจั่นครับพี่น้อง ตัวจักจั่นอ่อน เดี๋ยวผมไปดึงขึ้นมาให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง โอ้ แม่นดีๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องจักจั่น ยังบ่ทันออกตัวครับพี่น้อง นี่เดียวเดียวอยู่ ใกล้จะออกเลยนี่ครับพี่น้องนี่ ตัวจักจั่นอ่อน นี่ครับพี่น้องหูดึง นี่ นี่หูดึง หลายหูอยู่ครับพี่น้อง เขาขุดดีๆนะผมดึง แตกได้ดิกินได้นี่ดีครับผม นี่ครับ ตัวนั่งจักจั่นเนาะครับพี่น้องกำลังฝนฝนตกอีกบาดนี้ก็น่าจะ น่าจะออกตัวแล้วครับน่าจะบินได้ อ่าได้ยินเสียงห้องหลายอยู่ช่วงนี้ก็ได้ทั้งภาคใต้ ผมว่าอยู่เป็น คู่กลมๆกลมๆนี่ คู่ยากว่าผมเลยขุดลองมือ ผมเลยเห็นเป็น จักจั่นครับพี่น้องจักจั่นอ่อนตัวแดงมัน ตัวนางจักจั่น อยู่ทางภาคใต้เนาะครับพี่น้อง ครับ อันนี้ผมปลูกบักเล่นบัก แตง อันนี้แตงจริง แตงจริงก็รักงามครับพี่น้อง ผมว่าขุดเอาดินเนาะผมเลยเจอ อันนี้นะ เจอแม่จักจั่น เดี๋ยวผมว่าจะขุดมือคู่ดีวะ คู่ดีก็ได้ว่ายังบ่ทันได้ออกเนาะครับนี่ นี่ เดี๋ยวอันนี้ว่างไว้ก่อนครับพี่น้อง จักจั่น ตัวจักจั่นอ่อน อืมทางภาคใต้เนาะครับ หลายคือกันนะครับพี่น้องทางภาคใต้ก็ได้จักจั่น ห้องแตก กำลังออก ฝนเพิ่งลงตกช่วงแรกเนาะครับอันนี้น่าจะยังสิบ่ทันได้ออกเพราะว่าดินบ่ทันได้เปียกปานใด นี่ก็สิหลายคู่อยู่แล้วว่ะ อยู่รอบข้าง ไม่เป็นดินนี่ อ่าช่วงหน้าฝนอาจจะว่าว่างไข่ไปดีเนาะครับพี่น้อง ว่างไข่ไปตามดิ ที่หู้ดือ หลายหู้อยู่นี่ครับพี่น้องดิรับขางกัน ขางปลายยาดิ เดี๋ยวผม สิขุดหู้ดีลองมือ จักจั่น ตัวจักจั่นอ่อน ตัวแรกเนาะครับตัวแรกยังบ่ทันได้มีปีกมีหยัง ตัวนางจักจั่น ว่าสิปลูกบักพริกเนาะครับพี่น้องขุดดินใส่กระสอบไว้ว่าสิปลูกบักพริกเพราะว่าบักพริก ก็มีราคาสูงจักหน่อยเนาะครับ อ่าใส่ต่ำบักฮูก็เลยสิลองปลูกลองมือเลยมาเจออัน ตัวจักจั่นนี่แหละ ผมเห็นเหรอเอ้าคือหูจักจั่นแท้ผมว่าผมเลยขุดลองเบิ่งแม่นอีดี ผมนึกว่าหูหยัง มันได้แท้มันรู้จักจั่น เดี๋ยวจักหน่อยดีหลายครับครับพี่น้องห้องแตกโคมๆละ เพราะว่าช่วงนี้ฝนฝนกำลังลงแล้วทางภาคใต้ เดี๋ยวผมจะคันมีเสียมดีใครอยู่ดีครับสูกมือ สูกตามนี่แหละตามตามขางมือนี่ นี่ครับตามขาง มันจะเป็นดิน ที่เป็นดินแข็งๆคล้ายๆโพ่นเลยครับพี่น้อง คล้ายๆพ่น คล้ายๆพ่นปวกพ่นอย่างเดียวผมมาปลูกบะฮุ่งใช่ไหม ปลูกบะฮุ่งใส่ไว้แล้วผมหลดถมดินไว้มันลงมาแต่ว่ามันก็สิมาว่างไข่ช่วงมัน นี่นี่ครับผู้ดูครับพี่น้องนี่ นี่ครับ รูจักจั่นนี่ดิ นี่ นี่ แต่ว่าใจแม่นเลยดิครับดิ ผมว่าแท้ๆเลยดิ นี่ เดี๋ยวผมดิลองขุดลองมือ บ่มีเสียมครับพี่น้องถ้ามีเสียมดิสิได้หลายอยู่ดิ ถ้ามีเสียมขุดดิ หากเอี้ยงหน่อย เป็นหูจักจั่นเด้อวะ นี่ครับผู้ดูดิ แบนแบนแท้แบนแท้ดิ นี่เราว่าจะขึ้นมาดิแล้วก็เวลาฝนตกมากก็ไต่ขึ้นมาเดี๋ยวเนาะครับปีกแกแล้วไต่ขึ้นมาเนี่ย นี่ก็สิบนออกเนาะครับ เดี๋ยวผมสิลองขุดลองเบิ่งก่อนแม่นบ่ หลายหู้อยู่นี่ครับพี่น้องนี่หาไปเรื่อยๆน่าจะได้หลายอยู่ เทิงๆบนบนก็ได้จะมีครับพี่น้อง แถวนี้ นี่ แถวนี้ก็ได้จะมีเนี่ย นี่ แถวน้ำบุญนี่ ต้องมาวางไข่ไว้ผมว่า สวกมือนะน่าจะเห็น เพราะน้ำขางน้ำ ขางพูนที่ผมปลูกกระสอบก็มี ขุดกระสอบมาใส่ ปีเตยครับพี่น้องใบเตย อีบอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิขุดลองเบิ่งก่อนเด้อครับ ว่าสิแม่นตัวจักจั่นบ่บอกเลย ครับพี่น้อง ผมว่ามันอยู่ตื้นๆบ่แม่นนะครับพี่น้องได้แล้วสองตัวแล้ว ครับพี่น้องผมอยู่บักเลิกเลยนะครับหมุนลงไปได้ยังไง อาดบ่ได้แท้จักจั่นแบบนี้ก็อยู่เลิกนะครับพี่น้องสามารถเจาะหูลงไปได้เนาะ ได้สองตัว ขุดยากครับพี่น้องบ่มีเสียม ถ้ามีเสียมก็สิได้หลายพอหลายหูอยู่ แต่ว่าขุดยาก จักจั่น ตัวนางจักจั่น เออแบก จักจั่นทางภาคใต้ ตัวนางจักจั่น ทางภาคใต้ก็มีจักจั่นคือกันเด้อครับเด้อ เอาไปบกพี่น้อง ผมไปค่อนข้างบุผมใจ โอ้ ผมว่าอยู่หู้อีหยังหู้อีหยังวะ ขุดลองเบิ่งโลดโอ้หู้จักจั่นตัวนี่วะ มันมีเสียมก็สิได้หลาย โศกเบิ่งก็สิ หลายอยู่นะวะ ได้สิบตัวนี่กันโอ้ บกอิ่มเลยเด้พี่น้อง ก้อยก้อย ก้อยดิบ ก้อยดิบจักจั่น สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับพี่น้องเมื่อขุดดินปลูกบักพริกเกลือ แม่งจักจั่นอ่อนเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆครับผม ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งไว้เนาะครับพี่น้องสวัสดีครับผม